เป็นอย่างไรกันบ้างครับ1สัปดาห์ที่ผ่านมากับการเรียนรู้เรื่องการตั้งเป้าหมายส่วนตนและทุกคนก็ตั้งเป้าหมายและติดตามผลกันมาตลอด5วันเลยใช่ไหมครับเด็กๆมาดูการตั้งเป้าหมายและสรุปผลนะครับในส่วนนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนมีเป้าหมายส่วนตนนะครับจากเราที่ได้ตั้งกันมาแล้วแล้วก็มีการติดตามผลมาตลอด1สัปดาห์เลยนะครับในส่วนของเป้าหมายส่วนรวมสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับเป้าหมายใหญ่ของพวกเราก็คือ มารยาทในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะครับซึ่งจากในตัวอย่างก็จะเป็นการบริการคุณพ่อคุณแม่เมื่อกลับถึงบ้านก็เป็นอีกหนึ่งมารยาทในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นแต่เด็กๆก็มีเป้าหมายของตนเองที่ได้ตั้งไว้แล้วใช่ไหมล่ะไปดูการติดตามเป้าหมายได้เลย การติดตามเป้าหมายนะครับเด็กๆคุณครูเชื่อว่าเด็กๆก็มีการติดตามเป้าหมายทุกวันแล้วก็มีการระบายสีมาตลอดเลยนะครับเช่นเดียวกันนะครับเด็กๆหน้านี้ก็คือสีเขียวแสดงว่าเราทำได้นะครับ การติดตามเป้าหมายถ้าเราทำไม่ได้ก็จะเป็นสีแดงนะครับ เด็กๆครับเราจะลงมือปฏิบัติกันในหน้านี้ต่อเนื่องเลยนะครับมาดูการสรุปผลตามเป้าหมายของเด็กๆนะครับถ้าเด็กๆมีสีเขียวทุกวันเลยตลอดสัปดาห์นะครับให้เด็กๆระบายสีฟ้าตรงคำว่าบรรลุเด็กๆสังเกตดีๆนะครับตรงคำว่าบรรลุเห็นไหมลูกจะมีวงกลมด้านหน้าคำว่าบรรลุถ้าเป็นสีเขียวหมดเลยให้เด็กๆระบายสีฟ้าลงมือระบายสีฟ้าเลยครับ การสรุปผลตามเป้าหมายในหน้านี้นะครับเราจะเห็นความแตกต่างกับหน้าที่ผ่านมานะครับเพราะว่าหน้านี้เป็นไงครับเด็กๆจะมีสีแดงปะปนอยู่ด้วยแสดงว่าเราไม่บรรลุนะครับให้เด็กๆระบายสีด้านหน้าคำว่าไม่บรรลุเห็นไหมครับเด็กๆตามตัวอย่างเลยจะเป็นสีอะไรก็ได้ให้ระบายด้านหน้าคำว่าไม่บรรลุเพราะว่ามีสีแดงปะปนเข้ามา ไม่เป็นไร คราวหน้าเอาใหม่เด็กๆสู้ๆนะครับ ส่วนในหน้านี้นะครับเด็กๆด้านบนจะมีคำว่านักเรียนและผู้ปกครองลงชื่อรับทราบเด็กๆมาสังเกตที่ตัวอย่างเห็นไหมครับตัวอย่างด้านล่างมีลูกศรเด็กๆครับดูที่ลูกศรเลย2ลูกศรนะครับและตรงข้างล่างลูกศรนะครับจะมีคำว่าลงชื่อรับทราบแล้วลูกศรก็ตรงขึ้นไปตรงไหนเด็กๆเห็นหรือยัง ตรงคำว่านักเรียนรับทราบและผู้ปกครองรับทราบ เพราะฉะนั้นแล้วในหน้านี้ให้เด็กๆเขียนชื่อตนเอง และให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองรับทราบ เมื่อเขียนเสร็จแล้ว เดินไปให้ท่านลงชื่อรับทราบได้เลยครับ เด็กๆครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ผลปรากฏว่าทุกคนบรรลุผลตามเป้าหมายใช่ไหมล่ะ เด็กๆครับ ในส่วนนี้จะเป็นการสรุปการเรียนรู้ใน1สัปดาห์ที่ผ่านมา เด็กๆเตรียมสมุดออนไลน์เพื่อจะบันทึกความรู้นะครับตามรายการดังต่อไปนี้เลยเด็กๆครับ ในส่วนของสัปดาห์นี้นะครับ พวกเราเรียนร่วมกันเรื่องมารยาทในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะครับ นี่เด็กๆก็เขียนตามนี้เลยในส่วนของ ข้อความแรกนะครับ ส่วนข้อความที่2นะครับ เป้าหมายของฉัน อันนี้เด็กๆครับจะไม่เหมือนกันแล้วในแต่ละคน ให้เด็กๆบันทึกการเรียนรู้ว่าเป้าหมายของฉันที่ตั้งไว้เนี่ยคืออะไร เด็กๆนำเป้าหมายของตนเองมาเขียนได้เลยครับ ลงมือเขียนเป้าหมายเลย ทุกคนเขียนเสร็จแล้ว มาดูในส่วนที่3เห็นไหมครับ ผลการติดตามเป้าหมาย เด็กๆดูเลยใน Leadership Notebook เป็นอย่างไรกันบ้าง ผลของการติดตามเป้าหมายบรรลุหรือไม่บรรลุ ถ้าบรรลุ เด็กๆก็เขียนว่าฉันบรรลุผลเพราะอะไรให้เหตุผลด้วยนะครับ ต่อมาสิ่งที่ฉันทำได้ดี เด็กๆคิดว่าในขณะที่ ทำตามเป้าหมายนั้น เด็กๆคิดว่าทำอะไรได้ดีลูก ให้เด็กๆเขียนลงไปได้เลยนะครับ อย่างในตัวอย่างก็จะประมาณว่า ฉันยิ้มให้ท่านทุกครั้ง และสวมกอดท่าน เห็นไหมครับ สอดคล้องตามเป้าหมายด้านบนเลย ส่วนของเด็กๆก็จะแตกต่างกันไปตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ เขียนได้เลยครับ ต่อมานะครับเด็กๆ สิ่งที่ฉันจะทำให้ดีขึ้น เด็กๆคิดว่า นอกจากการตั้งเป้าหมายของเราแล้ว เป้าหมายของเราเนี่ยคิดซิว่าเราจะทำอะไรให้ดียิ่งขึ้น นะครับ เด็กๆลงมือเขียนได้เลย เก่งมากครับ และในหัวข้อสุดท้าย Seven Habits นะครับ ในขณะที่เด็กๆทำเป้าหมายอยู่นั้นนะครับ เด็กๆได้ใช้อุปนิสัยอะไรบ้าง ในตัวอย่างจะใช้ Think Win Win นะครับ คิดแบบชนะชนะ ครอบครัวเรามีความสุขร่วมกัน ฉันมีความสุข พ่อแม่ก็มีความสุข และอีกอุปนิสัยหนึ่งก็คือลับเลื่อยให้คมอยู่เสมอด้านหัวใจ เรามีความสุขร่วมกัน ทั้งคุณพ่อคุณแม่ ทั้งตัวเราเอง ลงมือบันทึกความรู้ได้เลยครับเด็กๆครับ ลงในสมุดออนไลน์